สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือถังแรงดัน ปั๊มน้ำนะครับที่เราใช้ในบ้าน บางท่านก็อาจจะมีนะครับที่ซื้อมาถังติดตั้งเพิ่มแรงดันน้ำให้แรงขึ้นใช้ภายในบ้านนะครับ แต่บางท่านบางบ้านก็จะเป็นปั๊มออโต้สำเร็จในตัวครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องมี ถังตัวนี้ ถังตัวนี้จะใช้กรณีที่ว่าห้องน้ำมีเยอะครับบ้านหลังใหญ่ครับ มีกันอยู่หลายคนครับ ห้องน้ำประมาณ 4-5 ห้องขึ้นไปครับใช้ถังนี้ช่วยจะช่วยได้เยอะครับเดี๋ยวเราจะมาถอดดูข้างในกันว่า มันจะเป็นหน้าตายังไงครับ เราจะได้รู้กันวันนี้เลยครับ ว่าข้างในนั้น หน้าตาเป็นเช่นไรครับ ทำไมเวลาเปิดน้ำเข้าใช้ในบ้าน น้ำแรงมากครับ ตอนนี้มันจะเป็นถังที่สำหรับ ใช้น้ำกับลม ร่วมกันนะครับ มันใช้ลมปรับแรงดันน้ำเพื่อจะให้น้ำแรงน้ำเบาน้ำมากน้ำน้อย อยู่ที่ลมครับมันใช้ เติมลมเหมือนรถยนต์ครับ จะให้ดูครับ นี่ครับ นี่คือจุกเติมลมครับ เหมือนยางรถยนต์บ้านเราเลยครับที่เราขับกันอยู่ทุกวันนี้ครับนี่ครับ นี่นะครับ มันจุกลมรถเราเลย วันนี้เราจะลอง ถอดดูข้างในกันว่า มันเป็นอย่างไรเป็นเช่นไร หน้าตาเป็นยังไงทำไม ถังมันแพงจัง ถังลูกนึงก็หลายตังค์นะครับหลายพัน เดี๋ยวเราจะดูกันว่า เนี่ยตัวนี้มันรั่ว เราเปลี่ยนออกใหม่แล้ว มาดูกันว่ามันเป็นอย่างไร รีบเห็นไหมล่ะ อยากดูไวๆใช่ไหมครับ ผมก็เหมือนกันแล้วครับ ตอนนี้ จิตใจเห็นข้างในนะครับ ว้าว ว้าวท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้นี่เอง มันเป็นยางอ่ะ เนี่ยเป็นถุงยาง นี่ครับ มันหนึบติดข้างในเลยครับ เป็นถุงยางถุงลมโป่งพอง
ยาง จักรยานในรถ
มันดึงออกมาไม่ได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ มันคล้ายๆยางในรถยนต์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เลย เนี่ย มันยึดข้างในมันดึงออกไม่ได้เนี่ย ดึงไม่ได้ แต่ตรงเนี้ยมันรั่ว อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองครับ โอ้ถ้าเราจะใช้ มันก็คงจะใช้ไม่ได้แล้วครับ คงทิ้งอย่างเดียวหรือว่าเราก็ไปดัดแปลงทำเป็นอย่างอื่นได้ <coughs> แต่ถังมันบาง ถังบางมาก ว้าว อันเนี้ยด้านนอก รอบถังเนี่ยรอบนอกยางเนี่ยอันนี้คือยางนะครับ รอบด้านนอกยางเนี่ยมันจะเป็น ลม น้ำจะอยู่ในยางนี้ ในยางนี้ครับนี่ครับมันจะเข้ารูนี้มันจะเป็นน้ำข้างในเนี้ยแต่ข้างนอกเนี้ย ในตัวถังอ่ะมันจะเป็นลม ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่เป็นการผ่าชำแหละถังแรงดันให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับชมว่าข้างในนั้นมันเป็นเช่นไรลือ ก็ได้รับรู้รับชมแล้วก็ สว่าง สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้ครับที่มานำเสนอ ให้ดูครับสำหรับถังแรงดันปั๊มน้ำขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ